สัปดาห์นี้มีช้อยมีทางเลือกนะจ๊ะมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆมาให้เลือกล่ะนะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ดูมีช้อยมีทางเลือกแฮะสัปดาห์นี้ดูมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณสับสนเล่นๆเนอะ อะไรที่วาดฝันอะไรที่คาดหวังมีโอกาสสำเร็จผลดังใจปรารถนา ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะคุณนางฟ้านะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณขอดูพลังงานหน่อย ดูจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันศุกร์ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอ้าว คนที่เกิดในวันศุกร์นะสัปดาห์นี้ 2-8 ตุลาคม 2566 ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่จะมีช้อยมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตคุณนะคะมีโอกาสดีๆนะที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตามอบให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าทำงานอยู่นะถ้าหางานอยู่ก่อนดีกว่าถ้าคุณหางานอยู่มีโอกาสได้งาน งานอาจจะได้มากกว่า1ที่อาจจะมีคนติดต่อมาภายในสัปดาห์นี้ 2-8 ตุลาคมอาจจะมีหลายบริษัทติดต่อมาให้คุณเลือก นะให้คุณตัดสินใจว่าจะไปทำงานที่ไหนหรือจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนนะมีโอกาสว่าจะมีช้อยมีทางเลือกถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะหยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้กับคุณอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไปทำตรงไหนอย่างไรเลือกทำโปรเจกต์ไหนอะไรนะเพื่อที่ตัวเองจะเติบโตขึ้นอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้โปรโมทก็ได้นะคะได้เลื่อนขั้นหรือว่าได้เลื่อนหรือว่ามีโอกาสที่จะมีตำแหน่งใหม่ๆหรืออาจจะมีคนมาชักชวนทาบทามชวนไปทำงานด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนถ้าเกิดคุณทำธุรกิจ ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะกำลังวางแผนที่จะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะหรือมีแผนธุรกิจเพิ่มเติมนะซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าการไอ้ธุรกิจของคุณเนาะมีโอกาสประสบความสำเร็จจากความขยันความวิริยะอุตสาหะความมานะความตั้งใจของคุณเนี่ยแหละนะคะแล้วก็มีโอกาสว่าจะได้รับการ ให้การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะโดยเฉพาะลูกค้าลูกหาที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างดีนะจะมีคนเข้าหาเยอะมีโอกาสว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะการเงินมีหมุนออกแต่ยังไงก็มีหมุนเข้า มีเงินหมุนเข้าตลอดมีเงินให้ใช้ได้คล่องตัว นะมีเงินให้ใช้คล่องตัวสัปดาห์นี้นะดูเหมือนกับว่ามีเงินหมุนเข้าหมุนออกให้ใช้ได้อย่างคล่องตัวอย่างสบายใจอยู่ตลอดเวลานะมีโอกาสมีเงินมีทองเข้ามาส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยช้อยเยอะมาก มีโอกาสจะมีช้อยมีทางเลือกมีคนมาจีบมีคนมาสนใจอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจเขาไหมนะจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่านะอาจจะเจอจากการทำงานก็ได้นะมีโอกาสเหมือนกันอาจจะทำงานโดยการติดต่อประสานงานกันหรือคุยงานกันคุยหรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักติดต่อให้ก็เป็นไปได้นะ ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะต้องบอกเลยว่า สัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์นี้ถ้ามันยังไม่ชัดเจนนะ มันอาจจะมีจังหวะที่นิ่งๆเงียบๆบ้างนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาก็กระวนกระวายใจนะ ยิ่งคุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองมากเท่าไหร่เขาจะกระวนกระวายใจและ take action อะไรบางอย่างให้คุณสบายใจมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อาจจะต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆนะเพื่อให้เขากระวนกระวายใจและ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดความชัดเจนในความสัมพันธ์ของคุณเนาะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้นะคะดูเหมือนจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกันเยอะนะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เติมความหวานให้กันสักเท่าไหร่พากันไปเที่ยวบ้างนะพากันไปเที่ยวบ้างนะคะหรือเติมความหวานให้กันหน่อยนะน่าจะส่งผลดีกับความสัมพันธ์ของคุณเนาะจริงๆแล้วก็คือความสัมพันธ์มันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาเติมความหวานเติมกำลังใจให้กันหน่อยน่าจะส่งผลดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินให้กันและกันมากขึ้นนั่นเองเนาะโอเค